สวัสดีครับ
ค่ะ
ใครวะ
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมเฮ้ย
อุ้ย
อุ้ยไม่ใช่พวกเรารีบเร็วเร็วเร็ว
เออก็วันนี้อยู่ผมไว้ครับแล้วก็วันนี้อยู่ My Mini Game
มีค่ะ
เต้ครับ
Party นะฮะ
โคจ้า
อันนี้ <laughs> เอาละพอดีนะฮะเราก็จะมาเล่น Murder เหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยวเป็นยังไงไปรอรับชมกันเลยแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
มิติใหม่แห่งการจบ
ไป
ไป
อ่ะ
คลิป
เร็ว
วิ่งแล้วจ้า
พวกเราไม่ได้เป็นเหรอ
ใช่ไม่ใช่พวกเรา
ไม่ไม่ไม่
โอเคโอเค
ไม่ใช่พวกเราเราไม่ให้ดู
อ้าว
ดูดูให้ดิ
เฮ้ย
ดีไม่ให้ดู
เฮ้ย
ใครไม่ใช่พวกเราไม่ใช่พวกเราเราไม่ให้ดู
เอ๊ะ
ดูดูให้ดิ
เฮ้ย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 โอ้ย
มีไม่ให้ดู
แล้วมันต้องไวขึ้นไวขึ้นใช่ไหม
เออทำไมขึ้นใช่
เราต้องก่อกลุ่มกันไว้
เอาแบบพี่บีบ้างดูดูให้ดี
เอ๊ะ
เอ้า
ดีนะดีให้ดู
เออ
ดูดูดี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 ดูดูดูดีดี
เต้เด็กยุคเก้าศูนย์จริงไหมเนี่ย
เฮ้
แต่เราไม่เป็นนะโห
โอ้ จบเลย
ผม ผมไม่เคยร้องเพลงนี้อ่ะ
จริงเหรอ
จริงๆผมเด็กยุคสองศูนย์
เฮ้ย เต้โฟร์ได้เคยฟังปะ
โคตรเคยฟังโคตรสองศูนย์
เออบีก็ เอออะไรนะ
โคตรสองพันเป๊ะๆเลย
เออ
นะเพราะสองพันเลยเหรอ
ใช่
โหแพงอะ
เออเออแต่อะ
เออ
ดูดูให้ดี
เอ้า
ดีดีให้ดูดูดูดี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 ดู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 
เอ้า
เอ้ยแปลกๆนะเนี่ยแปลกๆนะเนี่ย
เฮ้ย เอาเต้ไปไหนอะ
ตก
เต้กระโดดลงมาละ
ขึ้นแป๊บ
เต้ไม่ได้เป็น
ใช
แล้วใคร่เป็น
มันดังแต่เต้ยังอยู่
มันจะเต้ยังอยู่
ทำไมเรากดแลกยาไม่ได้อะเอ้า
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่บีกดแลกยายังไงอะใช้ไง
แปลก
คลิกขวาสิครับ
อะยา งี้ใช่ไหมนี่คือยาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่กินเลยครับ
ๆเต้ไม่เอานะไม่เอานะไม่ใช่ฟักดาบออก
เต้ไม่ได้เป็น
เต้เต้จะเป็นได้ไงมีคนฆ่ากระตุบตับตุบตับ
มานะ เต้ทำมันพูดแบบอันนี้ยาใช่ไหมครับพูดแบบว่าเอ้ยเหมือนแบบจะจะควักดาบออกมาอะไรอย่างนั้นอ่ะ
อืม
เฮ้ยโฟร์ไปไหนอ่ะโฟร์ไปไหนอ่ะ
บ้า
เออโฟดก็ไม่ได้ไปไหนไง
ผมว่าโฟสเป็นแน่เลย
ไม่ถ้าเป็นโฟดฆ่าไปแล้ว
อ้าวโฟสฆ่าไปแล้วด้วย
วิว วิวเฮ้ยเต้เป็น
เธอ เขาว่าแล้ว
เอาเมื่อกี้ไม่เต้ไม่ฆ่าเขานี่
เขาว่าแล้วเขาบอกแล้วถึงถามว่าทำไมนี่ยาเหรอถึงถามแปลกๆอ่ะ
เอาเขาล่วงตาย
เอา
<laughs> กลัวเกินกลัวเกิน
โอ้ my god อะไรเนี่ย
บ้าผมไม่ได้เป็นผมผมตายแล้วเนี่ยอุ้ยใครฆ่าโฟสอยู่ไหนอะ โฟสเขาตายแล้วนะ
ยังไม่ตาย
เอา
วิ่งไปเอาธนูกันครับตอนนี้
เหมือนเต้จะฆ่าเธอให้ได้ก่อนอะ
โคตรเกรียน
ไม่ได้ ไม่ผมไม่ได้กะฆ่าใครเลยเมื่อกี้ผมกำลังเลงอยู่
อ๋อเหรอ
แล้วพอดีพี่บีหันมาพอดีผมเลยจะฟันไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวฟ้าๆเนี่ย
เฮ้ยเหลืออีกสี่คนเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยโฟร์ยังรอดอีกเหรอ
มันยังรอดอยู่
ก็เอ๋หลานตา
ว่าสายเนียนจริงๆเลย
เฮ้ย
โฟร์เขารู้นะว่าโฟร์แอบตรงไหนอะ
ทำไมศพเธอเป็นตาตายตรงนั้น
ก็มันตกตายอ่ะ
โอ๊ตวิ่งไปเอาธนูแล้วเต้เอ้ย
โฟร์
โอ้ยแขนโผล่
จดจำไป
โฟนนะแอบยังไงแขนโผล่ทุกรอบเลยอ่ะ
ไม่เอาตรงนี้แล้วคราวหน้า
อ้าว
อ้าวว้าว
ไม่มีใครชนะเลยครับเกมนี้
แล้วอ่ะ โอ
โฟ้ร์แอบทีไรแขนโผล่ทุกเกมเลยอ่ะ
เอาคนต้องทำยังไงให้มันแบบหุบเข้าไป
โฟต้องกดเอฟ
โฟร์จะให้ชิดอ่ะอย่าชิดมากเกินไปอ่ะ
ห้าดู
ถ้าโฟร์ไปกดชิปก็ได้นะเมื่อกี้
รอบเลย
หน้าคุ้นๆอ่ะ
ตัดแขนแกออกไปซะ ฮึบ
อ้าว
อ้าว
เอ้าไม่ไปอ่ะ
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
อ้าว หลุดกันวะไม่หลุดนะ
ไม่หลุด
ไม่หลุดไม่หลุดอุ้ยอ่ะ ไว้ผมเชื่อใจพี่ตานี้
เต้เมื่อกี้เหมือนพี่เจอใครไม่รู้หน้าคุ้นๆเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่ไหม
เฮ้ยใช่
คิดเหมือนพี่ไหม คิดเหมือนพี่ไหม
ลุงพี่
ลุงอะไรฮะ
ลุงประหยัด
เขามาเขามาหาเสียงหรือเปล่า
ลุงหนวดเปล่าลุงหนวด
อ๋อเฮ้ยผมผมมาหาเสียงในเกมเลย
อุ้ยมีฝาแฝดด้วยแหละ
ไหน
โอ้โหลุงประหยัด double two มาดูดิ
ที่ไหน
เฮ้ย
เนี่ยเธอข้าง
ที่ไหน
ข้างหลังข้างหลัง
หลังเธออ่ะคนนึงใช่ปะ
โอ้โห
เดี๋ยวเจออีกคนนั่นไง
ลุง
โอ้ย
โอ้โห
โอ้โห คนเดียวก็ไม่ไหวแล้วนะสองคนนี่จะแย่กันไปไหนเนี่ย
ข้าน้อยของคารวะโหข้าเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอฟ ซี มานานแล้ว
ไม่คิดว่าลุงประหยัดจะเป็นฆาตกรเหรอ
พี่ไว้
อุ้ยโอ้โหหิวข้าวหมูแดงเลย
ไม่เป็นหรอก
ทำไมอ่ะทำไมเดี๋ยวเธอ
<laughs>
ทำไมเธอคิดว่าลุงประหยัดไม่เป็นน่ะ
ไม่รู้อะเดาเอา
ลุงเขาไม่ค่อยถนัดเป็นฆาตกรเท่าไหร่
เธอ
ไปแล้วล่ะ
เธอเธอให้เสียงกับลุงประหยัดปะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ใช่แถวนี้ไม่ใช่เลย
ฮะ
เราต้องอยู่กับลุงประหยัด
เดี๋ยวนะใครหายไปอะทีมเราหายนะ
ลุงอาจจะปกป้องเรานะ
เฮ้ย
ลุงอะไร
พี่บีมีคนหายอะ
โอต้อง
ใคร
ใช่ไว้หาย
หนีแล้วตอนนี้
เดี๋ยวอยู่นี่
ไหนไหนดูนี่ไหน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 
เนี่ยก็เนี่ย
ต้องหนีแล้ว
ไปไหนมาเมื่อกี้เราไปไหนมา
ไปไหนมาอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
ไม่ได้ไปไหนเลย โอ้ทำไมอยู่กันไปขโยงเลยเนี่ย
เขาอยู่กันเป็นขโยงแกอยู่คนเดียว
แม่แม่แกทำเป็นวิ่งหนีทำเป็นวิ่งหนี
ไม่ไม่อย่ามาบัฟ
ไปไหนไปไหนฮะไปไหน
เขาอยู่กับเต้กับโฟสโฟสก็เห็นใช่ปะ
เออถ้าถ้าไม่ใช่เขาจะทำไง
ใช่แล้วใช่แล้ว
แกแหละคนเดียวเท่านั้น
บุ
อย่า
ไม่
ย
ตามมา
โอ้ยก็ตามกันไปขโยงเลยสงสัยเขาจะรู้จักเจ๊หัวโล้นแน่เลย
อุ้ย
เห็นไหม
อุ้ย
ใคร
ใช่เลยน้ำเสียงแบบเนี้ย
กัดเลย
เต้ระวัง
ขอโทษ เจ๊ผมไว้เห็นพอดีเลยอ่ะเออเออ
ตกลงใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่เธออย่ามาใส่ร้ายดิ
ไม่ใช่ ไม่ไม่พี่บีเป็นอีกตัวนึงไอ้เสื้อสีดำอ่ะเสื้อสีดำเป็น
เฮ้ย
พี่ไว้ระวังข้างหลังพี่ไว้
ว้าย
ตกลงใครเป็นเนี่ย
เสื้อดำเสื้อดำ
ไม่รู้อ่ะ
ไว้ก็เสื้อดำอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ใช่พี่ไว้พี่ไว้ไม่ไม่น่าจะเป็นฆาตกรเพราะว่าเมื่อกี้ผมเห็นดาบแบบชัดเลยอ่ะ
อย่ามาหลอกล่อ เสื้อดำไม่มีแล้ว
จริงๆนั่นแหละ
โอ้จะเต้จะเอาคะแนนใช่ไหม
บ้าผมนั่นนะ
ใครอ่ะตกลงใครเป็น
เสื้อดำพี่ พี่ไว้ระวังข้างหลังนะ
เฮ้ยน่ากลัว
<laughs>
อือหือ
ตกลงใครเป็นเนี่ยบีเปล่า
เฮ้ยลุงประหยัดเป็นหรือเปล่า โอ้ฆาตกรฆ่าพี่ไว้แล้วพี่บีระวังนะ
เนาะ
ให้พี่ไว้ตายแล้ว
ไอ้ ทำไมฟันมันไม่โดนน่ะ
อะจึ๊กอะจึ๊กอะ
เห็นปะ วิ่งไล่มันอ่ะเหลือทีนี้ใครใครเหลือใครเหลือใคร
ปอดนี่ไง
เหลือโฟกับบีใช่ปะ
ใช
โอ้โห่ อีกแล้วแบบ
ไม่ทำไมฟันมันไม่โดนอ่ะงงอ่ะ มาแล้วเกมต่อไปเกมต่อไป
โอ
อาเมียมีกระป้ลื้อ
อีกาเด็กอเมริกาปอยกระปอยกระปอย
เฮ้ย ใครทำเสียงอะไร
ใครตด
<laughs> พี่บีเลย
ใครตดอ่ะ
เฮ้ยมีคนหายตัวระวัง
เมื่อกี้ พี่บีไง
อะไรระวังอะไรแก
ไม่มีคนหายตัวมีคนหายตัว
อย่าอย่ามาทำเป็นเนียนอย่ามาทำเป็นเนียน
จริงๆเขาไม่ได้เป็นรอบสอง
อย่ามาทำเป็นเนียน
อ้าวเป็นรอบสอง
อย่า <laughs> เลื่อนลงต้องหันหน้าไปดู
ไปไหนเนี่ย
หนี
หนีใคร
หนีแกไง
หนีฉันทำไมนี่ดูดูของดูดู
อย่าอย่าอย่า โอเคแล้วไปโฟร์อย่าฆ่านะ
ไหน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 โชว์หน่อยโชว์หน่อย ปึ๊บพี่ไว้เป็น murder
เอ้ยหายไปไหนกันหมดอ่ะ
ฟันฟัน
เต้ทำอะไร
เอ้
ฟันฟัน
อุ้ยเอาบักบักบักเอาบัก
ย
จบเลยจบเลย
เขาหายตัวอยู่เห็นเปล่า
ไม่เห็นไม่อยากเห็น
แปลกๆนะจ๊ะ
จะเห็นได้ไงหายตัวอยู่
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นไอ้หินหายตัวต่อหน้าต่อตาเลยเอาไม่ได้หายนี่หว่า
วิ่ง
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอ
โอ้ย เออ
โอ้โห
แล้ว
ใคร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 
พี่บีบอก
ใครบอก
หนีหนีก่อนตอนเนี้ย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ซื้อน้ำเงินซื้อน้ำเงิน
เห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ยยิงไม่โดน มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
คืออะไรทำไมเต้ตายคนเดียว อยู่กับเป็นขโยง
เอามีคนขวางธนูอีกแล้ว
เอ้า
<laughs>
เรียบร้อยเย
เย้
พี่ไว้อ่า
โอ้
้
ทำไมต้องมีคนมายืนขวางธนูด้วยอ่ะ
เอ๊
ไม่เข้าใจเลยอ่ะ โอ้อะไรมาดิ
มาดูลาดราว
หลังๆนี่เริ่มอ่านเกมกันละเริ่มอ่านเกมกัน
เดี๋ยวเราอ่านทุกคนเทคนิคเขาเรียกว่าเทคนิคการเล่นแต่ละคนออกแล้ว
เออ
ของพี่ไว้นี่ยัง
<laughs> พี่ทำไมพี่ทำไม
แบบพี่รู้เลย
เอ้ยเอาละครับเกมต่อไปเกมต่อไป
เอาแล้วครับ อยู่กับเต้แล้วครับ
อยู่กับที่ละครับ
ไปอยู่แล้ว
อ๋อ
ตอน
เต้ไม่เป็น
คือ
นี้ระวัง
อันดับ
คิดแน่นอนใช่ไหมว่าเต้ไม่เป็นก็เลยอยู่กับเต้แล้วครับอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่โฟดบอกว่าไม่อยู่
อ๋อไม่อยู่ได้ยินว่าอยู่กับเต้แล้วครับ
อ้าวโฟร์ททำไมไม่อยู่
คนนี้เขาน่าสงสัย
โถโฟร์
เขาหาเต้เตอนะ
หาโพสต์ก่อนดีกว่า
อ้าวโฟร์ทเป็นนะเด็ก
เอ้ยแปลกๆเนี่ยพี่บี
เฮ้ยตายแอบยังจะมีคนมาเจออีก
ตรงนี้ไม่เนียน
โอ้โห
อุ้ยเอาทำไมมาถึงตายกันสามสี่คนแล้ววะ
ตกหรือเปล่ามีที่ตกไหมอ่ะ
มันยิงมันยิงกัน
ที่ตกมีมีที่ตกแต่ว่ามันต้องมากระโดดเองถึงจะตก เนี่ยตรงเนี้ยเป็นที่โดด
ที่ตด
ที่ที่โดดที่ตดอะไรนะ
<laughs>
ที่ตกเออที่ตก
โฟร์ทลองถือดาบไปโฟร์ท
เต้อยู่ไหนไม่ต้องไม่ต้องตามมา
แหมเนียนนะเราน่ะ
ไม่ต้องตามมา
อีกแล้วเหรอ คือ
ใช
คือตอนนี้เต้กำลังสงสัยโฟร์นะครับว่าโฟร์เป็นฆาตกรหรือเปล่า
่ ว้ายตกใจ พี่บี
พี่ผมรู้แล้วใครเป็นพี่ไว้ถอยไป
อะไร
ถอยไปถอยไปแล้วรีบไป
ไปไหน
ไปก่อนพี่ไปไหนก็ไปอย่าอยู่
ไปเลย ไปเลย
ไปไหน
ตรงนี้
มันไล่พี่เฉยเลย
เลยไปเลยไปเลย
อะไรวะ เออ
เออ รู้สึกไม่ปลอดภัยอ่ะ
อุ้ย
เออไม่ปลอดภัยอ่ะ
ใครเป็น
แหมพี่บีพี่บีเงียบมากเลยพี่ไว้
ช่วยด้วย
พี่รู้สึกยังไงหรือ
ฮะ
พี่
เขาแอบ
ไว้
บีเงียบมากเลย
อยู่
ให้พี่ไว้นำไปก่อน
โฟร์อะไรโฟร์
อะไร
โฟร์อย่ามาฆ่าพี่ทีหลังนะไม่เอานะ
ไม่โฟนไม่ใช่แบบพี่ไว้นะ
โพสไม่เป็นเขาตามแล้ว
โฟร์ไม่เป็นเหรอแล้วแกเป็นไหม
เปล่า
อ้าวพี่บีเป็นแล้วล่ะ
ถ้าเป็นก็ฆ่าไปแล้วแหละ
ว้า โฟร์ทกลับบ้านไปเร็วโฟร์ทวิ่งให้ไวเลย
เต้เป็นไรเต้เต้เป็นไร
โฟร์ทวิ่งไปโฟร์ทรักชีวิตอยากคิดหาเต้ไปเร็ววิ่ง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 
เลิกชีวิตเลิกชีวิตจากกีตาเต้
ทำไมอ่ะ
โอ้ยชัดเจนเลยอ่ะแบบปักมานิดนึงอ่ะจังหวะแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
คือคือคือเต้เป็นหรือไง
กด
อ้าว
จ้าป้า
เอ๊ะ
โฟร์ทวิ่งโฟร์ทโฟร์ทรักชีวิตไหมโอ้ยหลบได้อย่างปาฏิหาริย์ช่วยด้วย
อะไรวะ
Help me please Help me please
อะไรอะไรเรียกทำไมฮะ
ไม่เอา ไม่เอา
โฟนว่าโฟนพูดถูกแหละที่โฟนบอกว่าโฟนไม่ใช่พี่ไว้นะที่จะแบบวิ่งตามแล้วมาหันมาฆ่าอะไรอย่างงี้
เราชีวิตจะคิดหาเต้ ฮัลโหลไหนๆก็รู้แล้วว่าฉันเป็นฆาตกรอะอยู่ไหนกันเหรอจ๊ะ ออกมาเห็นซัดดีๆนะ
เราต้องฆ่าพี่ไว้ให้ได้
ทำไมอ่ะ
โฟร์ทตายแล้วเหรอ
คนใช่
โฟร์ทตายแล้วโอเค
ก็เต้นั่นแหละนำทางโฟนอะ
ตอนแรกนึกว่าไม่เป็นเห็นแอบ
เห็นไหมฆาตกรคนนี้เรายังเดาทางไม่ออก ต้อง
โฟร์ตามพี่ไว้ทีไรพี่ไว้แบบไม่เคยฆ่าโฟร์อะแล้วแบบค่อยมาฆ่าทีหลังอะไรเงี้ยแบบทำเนียน
หลบ แล้วครั้งนี้ล่ะ
<laughs> ครั้งนี้ก็เนียนตอนแรกโฟร์วิ่งตามพี่ไว้น่ะ อยากแบบว่าถ้าโดนพี่ไว้โดนก่อน
พี่บีเดี๋ยวเราสองคนเอาไงดีชีวิตนี้
มาเจอกัน
ไม่เอา
นัดเจอกันร้านน้ำพุ
<laughs> ทำอะไรกันอยู่ได้โปรดออกมาหาฉันที
เต้มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ผมผมไม่รู้เหมือนกัน
พี่เห็นมันแล้ว
พี่บีอยู่ตรงไหนอะพี่บีอยู่ไหน
มันอยู่ตรงกลางมันอยู่ร้านน้ำพุจริงด้วย
เต้นเนียนสุดพูดเลย
ฟดเยียบไปสิฟด ยับยับ อันนี้ก็จะไม่พลาด
เฮ้ยไปไหน
ตอนแรก
ที่จะเป็นผู้รอดชีวิต
กันหมดแล้วว่า
ตอนแรกโฟร์ก็จะหลบตรงนู้นแหละ
พี่บี พี่บีวิ่งไปเรื่อยๆนะ
เฮ้ยอีกสิบวิเองเต้
ใช่พี่บีเราออกไปเดินเล่นกัน
พี่ไว้พี่ไว้
โอเคเจอกันที่ร้านน้ำพุนะ
มาตรงนี้มาตรงนี้
ได้เลย
ไฟเห็นไฟสว่างสว่างไหม
เฮ้ยไปไหนกันหมดแล้ววะ
อ้าวเต้ออกไปทำไม
เอาทีนี้ก็มีชนะคนเดียวอะเนี่ย
ใช่
อ่า
ตื้อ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 
อุ้ย
อู้
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยทำไมรัว
ฮะ
อุ้ย
ขนาดนั้นน่ะ
หา หาทองมาให้หน่อยหาทองมาให้หน่อย
อีกแล้วไอ้ฆาตกร
เดี๋ยวนะมีการขำเกิดมาหนึ่งกึกเต้กรีดชัดเลยรู้เลยว่าใครเป็นฆาตกร
เต้เพิ่งไป เต้เพิ่งไป
โฟร์ตายไหม
ยัง
โฟร์ยัง
โอ้เราตายแล้วมัน
คนต้องขึ้นรถไฟ
โฟร์
ตามล่าเขา
โฟร์
มันฆ่าเขา
ฮะ
โฟร์ยังอยู่ไหม
มันยังอยู่
โฟร์ยังอยู่
พี่ไบร์ท help me please help me help me
ไปแล้วโว้ย
help help help
ไม่อยู่แล้ว
โฟจะนั่งรถไฟยังไงดี
ตามตามตาม
โอ้ทำไมข้าโหดขนาดนั้นน่ะ
โฟร์จะไปไหน
โฟอยู่ตรงรถไฟ
โฟร์ ที่บอกเลยว่าฆาตกรมันมีแต่ไอ้แต่มันมีแต่รถไฟมาไม่มีคนนั่งรถไฟอ่ะ
ทำไม
ดูดีๆ
เฮ้ยโฟร์โฟร์อยู่ตรงนี้ไม่ได้นะโฟร์โฟร์ต้องไป
ฟด
เหรอ
แล้วนะ
ฟด
เดี๋ยวโฟเตรียมวิ่งแล้ว
ฟดเตรียมวิ่งแล้ว
โฟร์ต้องวิ่งแล้วโฟร์ห้ามเตรียมโฟร์ต้องวิ่งได้แล้ว
อุ้ยอยู่ตรงไหนอะ
ข้างหลังโฟนไง
โอ้ยหันหันมาก็ตายแล้ว
เอ๊ะผมกำลังแบบนั่งแอบเนียนๆนะ
เฮ้ย ไปแล้วไปแล้ว
เออทำไมถึงทำกับฉันได้
อยู่ไหนอ่ะ
สองนาทีเหลือเฟือ
โอ้ยเหลือเฟือ
เดือเฟือด้วยดูดิ โอ้โหพี่ไบร์ทเขาโหดจริงว่ะ
อ๋อยังไม่ได้ฆ่าเลยนะ
โอ้ยอย่ามารวมตัวกันสิเดี๋ยวก็ตายหมดหรอก
พี่บีผมไม่รู้พี่ไว้อยู่ตรงไหนพี่ไว้อยู่ตรงกลางยิ่งทางซ้ายแล้ว
โอ้
เอานี่ไปเป็น detective อ่ะเนี่ยเอาเพิ่งรู้ตัวเอง
เอ้ยไปดีไป
เพิ่งรู้ตัวเองเป็น detective
พี่พี่ไม่ไงผม
พี่ไม่รู้อ่ะพี่ไม่รู้
อย่าปล่อยให้เขาชนะ
อ้า
เอ้า
โอ้ โหพี่บีมาผมขอฟันเลย
โฟสโดดน้ำเลยตูม
รถมามานี่มานี่มานี่มาอยู่ใกล้ๆกันนี่
โฟสอย่าตามไปโฟส
ไปแล้ว
นี่มาอยู่ใกล้ๆกันก่อน
ไม่ไว้ใจ
ไม่เชื่อหรอก
หนึ่งสองเริ่ม
อย่า
เฮ้ยเต้มาแล้ว
<laughs> พูดงี้อะไรกลัวสิ
อย่าเฮ้ย
เออ
เฮ้ยฆาตกรอยู่หลังโฟสอ่ะ เฮ้ยมันมาแล้วไอ้หน้าหมีไอ้หน้าหมี
ไอ้หน้าหมี
มันฆ่าเต้ตายคนแรกเลยอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
ทำไมต้องเป็นเต้ด้วย ไปฆ่าพี่ไว้
มันเห็นเขาแล้วมันเห็นเขาแล้ว
ไม่รอดแล้ว
โอ้ยทางตัน
หน้าหมียังไงอะ
หน้าหมี
หน้าหน้าเสือ
โอ้พี่ไว้ถ้าพี่ไว้แอบขนาดนี้
อุ้ยเห็นไอ้หน้าหมีแล้ว
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันอยู่ตรงสะพานตรงที่เป็นบ่อน้ำอ่ะตรงกลางเลยลานก้ว้างอ่ะ
โอ เขาจะไปยิงมัน
พี่ไว้เนียนมากมันไม่เห็นพี่จะเอาหน้าจุ่มไม้นี่อีกนานไหมเนี่ย
ไม่ได้เลยเต้จังหวะเนี้ยเหลือสองนาทีเลยเหลือเราแค่
เขา
สาม
สาม
โฟส
พอดี
คนแล้วนี่หว่า
ใช่
มันอยู่ไหน
ไม่รู้ว่ามองไม่เห็นอ่ะตรงนี้มองอะไรไม่เห็นเลย
เรามาลุ้นกันดีกว่า
เฮ้ยเจอมาแล้วเจอมาแล้ว
ว่าใครจะตายก่อน
ที่ไหนที่ไหน
อุ้ยตายเลย
โอ้โหมาแล้ว
ที่ไหน
ตรงไหนพี่บี
มันอยู่ตรง ไหนวะมันเหมือนกันหมดเลยอะ
ตรงไหนวะ
อุ้ยรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วมันอยู่ตรงฝั่งนู้นเลยอ่ะ เอาละ
โฟสแอบตรงไหนวะมันเนียนเนียน
ใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมมากอะ
โอ้โหโฟสที่โฟสนี่ไม่สมควรว่าเรียกว่าเนียนเลยเนี่ย
ไปได้ยัง
ชิปไก่แล้วโอ้โหอย่างงี้ก็ตายดิ
ก็เดี๋ยวพี่พี่ปลอด
พี่ไว้อย่าเพิ่งโอ้ยอะไรแบบๆอะ โอ้เห็นแล้ว
นี่ก็ตายดิ
คนเห็นแล้ว
อุ้ยพี่ไว้
โอ้มันกดยิกยิกเลย
มีก็ตายดิ
พี่ไว้เพิ่งตาย
ฆ่าพี่ไว้แล้วฆ่าพี่ไว้
มันกดยิกยิกเลยเธอ ไปแล้วมันไปแล้ว
ไปไหน ไปไหน ไปไหนไม่เอาไม่เอา
ไว้หลบไปก่อน
มันปาดาบไม่เป็นมัน
ไม่
หลบ
ปาดาบไม่เป็น
เอา
หลบหลบ
มาแล้ว
มันเปลี่ยนมาใช้ธนูแล้ว เอาแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
งานหยาบเต้
โอเคฮะเดี๋ยวยังไงไปดูกันต่อที่บทลงโทษพลแอร์นะฮะว่าใครจะแพ้นะครับเดี๋ยวไปดูคะแนนกันเนาะ
ค่ะ
ครับผม
โอเคครับไป สวัสดีครับมาเข้าสู่ช่วงของ บทลงโทษผู้อ่อนแอแล้วนะครับเป็นช่วงที่ เรารวมมาอยู่ในคลิปเดียวกันแล้วเนาะใช่ไหมเต้
ใช่ครับ
ก็วันนี้อยู่ผมไว้เหมือนเดิมครับ
ดีค่ะ โทษค่ะ
ใช่ครับ
เออโอเค ก็บทลงโทษในวันนี้นะครับก็คือกินส้มตำกับพริกสามสิบเม็ดใช่ไหมฮะ
ครับผม
เฮ้ยซื้อยังซื้อยังเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใครแพ้เนี่ยตกลงใครแพ้
ผมผมแพ้ผมแพ้
อ่าเต้กับโฟสสองคนนะครับเต้กับโฟสสองคนแพ้แล้วก็บีกับผมชนะนะฮะน่าเสียดายเนาะเออเราเป็นคนชอบกินส้มตำใส่พริกเยอะๆอ่ะใช่ป่ะ
แหมอยากกินก็ไม่บอกเอาไปกินไหมล่ะเดี๋ยวส่งให้เลย
ใช่ แบบ
<laughs> ปกติพี่อยู่บ้านพี่กินพริกประมาณห้าสิบกว่าเม็ดเลยนะ
โอ้
หมายถึงว่า
น้อยจังอะพี่
ไม่ไม่ถึงสั่งเขาสามเม็ดแต่ในหัวคิดว่าเนี่ยห้าสิบเม็ดอะไรเงี้ย
นะ
โอเคโอเคเริ่มเริ่มเถอะเริ่มเถอะกันเริ่มเถอะ
ผมไม่อยากลงโทษ
มา
ได้ได้ พี่ไว้อร่อยมากอร่อยสุดๆ
ขอขอหยิบพริกมาด้วยหยิบพริกมาด้วย
โอ้โห
หยิบพริกหยิบพริก
part นี้จบไปนะ
อ่าอ่า โอ้ย คำที่สองเต้ฟังพี่นะขอแบบว่าหยิบใช่ป่ะแล้วก็ซดน้ำนิดนึง
โอ้โห
โอ้โห
น้ำแดงเลยเนี่ย
เต้ทำอะไร
ตาแดงหรอ
อารมณ์เหมือนแบบกินน้ำแต่แล้วเพิ่งนึกได้ว่าห้ามกินน้ำอ่ะ มีแค่นี้แหละบทลงโทษในคลิปนี้
โอ้โหหูฟังเปียกอะดูดิ ขาวแล้ว
ก็เดี๋ยวรอติดตามใน อี พี หน้านะครับว่า ใครจะแพ้แล้วใครจะโดนลงโทษเว้ย part นี้ก็ เป็นบทลงโทษที่แบบยังเบาเอง soft ๆอยู่เดี๋ยวอันหน้าจะคิดให้มันหนักๆกว่านี้มาเนาะหน้าบีนะนะ เอางี้แล้วกัน น้องๆดีกว่าอยากให้เราลงโทษบทลงโทษไหนลองคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปดูนะฮะเราจะเอาคอมเมนต์นั้นเนี่ยมาเป็นบทลงโทษอีกทีโอเคปะ อ่าโอเค เราอาจจะแบบยอดดูที่ยอดไลค์ด้วยว่ายอดไลค์อันไหนบทลงโทษเยอะสุดอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้พวกเราด้วยแล้วก็ไปติดตามพี่เต้ เจ เค กับร็อกโฟร์ด้วยนะครับใช่ไหม
ใช่แล้ว
ครับ
ใช่ก็เต้ เจ เค ดอท ที วี นะครับช่วงนี้ก็เป็นคอนเทนต์ใน channel ที่ทำกันสองคนเหมือนกัน นะฮะก็จะมีมาจอยกันเรื่อยๆแบบนี้แหละ
แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ฝากโลนสตูดิโอด้วยนะคะ
บ๊ายบายครับ
เฮ้